สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง 3T MLC นะครับ วันนี้ผมจะพามาหาเขียด EP 2 ครับ วันนี้ผมไม่ได้มากับตากล้องแล้วก็ผมอย่างเดียวนะครับ ผมมากับน้องด้วยครับ น้องผมก็จะไปหาเขียดด้วยครับ ถ้าทุกคนอยากเห็นผมหาเขียดครั้งที่ 2 นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกด Subscribe ด้วยครับ ก่อนที่จะไปดูครับ ไปดูกันเลย
ไป
ไป
นี่นะครับ เราก็จะเดินทาง มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีสปอตไลท์ไปด้วยนะ เนาะ
ครับ อันนี้คือสปอตไลท์
สปอตไลท์ไปส่องทางนะครับ
ไป
เพื่อจะให้เห็นเขียดชัดเจน ไป เดินทางกันเลยครับ
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เป้าหมายแล้วนะครับ เราก็จะทำการหาส่องนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกสาวก็จับได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ใส่เลยลูก โอ้ย หลุด หลุด หลุดครับ หลุด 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 เอาใหม่ เอาใหม่ หลุดไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไป นู่น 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 ตัวหนึ่ง นู่น นู่น นู่น
เยอะมาก
นู่น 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 นู่นนะครับ ไฟตรงนู้นนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่อ้วนมาจับตัวนี้ก่อน นี่ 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 สองตัวเนี่ย นี่ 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 กลางไฟเลยลูกสาว นี่นะครับ ลูกสาว ตะครุบ อื้อหือ
เดี๋ยวขอหาก่อน
เก็บ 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 นี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว เอาใส่เลยครับ ใส่เลยลูก นี่นะครับ หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ ได้ตัวที่สองครับ เขียดครับ อือหือ ใส่เลย
จับได้สองตัวแล้ว
เราจะมองหาตามันนะครับ นู่น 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 อีกตัวหนึ่ง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นเป็นตาแมงมุม นู่น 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 อย่าเพิ่งวิ่งไปลูก รอก่อน นี่ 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 สองตัวเลย นี่ นี่ นี่
มันจะหนีเรา
โอ้ หลายตัวเลยเนี่ย นี่ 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 เห็นไหมเนี่ย โห เนี่ย นี่ นี่ ลูก โอ้โห โดด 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 หลายตัวเลย ไม่ อันนั้นไม่เอา ตัวเล็ก ตัวเล็กลูก โห เยอะมากเลยนะครับ
เราจะเอาตัวใหญ่ให้
มานี่ มาทางนี้
ไป ได้ตัวอีกตัวหนึ่งแล้ว
ไหน
ไอ้ตัวนี้มันตัวน้อย
เธอได้แล้วนะครับ อ๋อ ไม่เอาลูก ไม่เอา
ไป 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 ไป
มันตัวเล็กเกินนะครับ
อันเนี้ย ป๊า อันนี้เอาไหม
ไม่เอาลูก มันตัวเล็ก
เราจะเอาตัวใหญ่ เราจะ เอาเฉพาะตัวใหญ่เท่านั้น
เฮ้ย อันนั้นใช่ไหม
โอ้ นี่จิ้งหรีดด้วยนะ นี่มีจิ้งหรีดด้วยครับ นี่ นี่
โอ้ เอา
โอ้ นี่ นี่ ไหน ไหน ถ่าย
เสร็จปะ
นี่ครับ ได้แล้วครับ อาเธอร์ครับ
อุ้ย น่ารัก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีอะไรเข้าตูด
แต่ละตัวนี่ อุ้ย
ลูก
โอ้ ใส่ทำไม
ใส่
อุ้ย
แต่ละตัวนี่น่ารักอะ
ตูดเอเธอร์
นี่นะครับ สามแต้ม นี่ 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 นี่ลูก นี่ นี่ พาทุกคนมาดูเขียดนะครับ นี่ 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 เห็นหัวไหมครับนี่ เออ นั่นแหละ จับเรียบร้อยลูกสาว ไหน โชว์ โชว์
ป้า ป้า ป้า
โอ้ ใส่เลย
โอ้ อาเธอร์นี่ตัวโตเลยนะครับ อาเธอร์นี่มากับผมหลายครั้งแล้วนะครับ แต่เอเธอร์ปีนี้เพิ่งมานะครับ มันเป็นการหากินแบบชาวบ้านนะครับ นะครับ ที่หาตรงนี้เพราะว่าเป็นที่เลี้ยงวัวนะครับ นี่นะครับ ที่เลี้ยงวัวแล้วก็เขียดจะเยอะ เพราะว่าเขียดจะมากินแมลงที่มาตอมขี้วัวนะครับ มาทางนี้ลูก นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่ง มันจะเป็นตาประกายและสองจุดนะครับ จะทำให้เรารู้ทันทีว่าเป็นเขียดนะครับ อันนี้อยู่บน <laughs> นี่ อยู่บนขี้วัวขี้ควายเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เราไม่เอานะ เรามาเอาตัวนี้ นี่ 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 ตัวนี้ลูก อ่ะ เดี๋ยวป้า นี่ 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 นี่ลูก ตรงกลางไฟ นั่นแหละ เอเธอร์จับง่ายๆเลยครับ ที่เขียดที่นี่จะคุ้นมากเลยนะครับ ลูกสาวได้เยอะนะครับ ตอนนี้เรามาดูแต้มกันนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างเยอะหลายแต้มนะครับ นี่ นี่เขียดนะครับ เป็นเขียด เขียดอีโม่ เขียดดอยนะครับ นี่ นี่น้องได้อีกแล้วนะครับ ลูกสาวได้อีกแล้ว
เอาไป
ใส่ขวดนะครับ โอ้ ได้เยอะนะครับ
แมงมุมตัวนี้เหมือนเขียดมากเลยอะ
ใช่ แต่มันจะมีตาแมงมุมนะครับ เป็นตาแมงมุม ตาจะเป็นประกายนะครับ ประกายหลอกแวบๆ แวบๆ แต่ถ้าตาเขียดนี่มันจะเป็นจุด จุดนั่นเลยครับ ผมไม่มีกล้องซูมให้นะครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งลูก นี่ นี่ ตามป้ามา
ลองส่องไปที่หน้า
นี่ นี่ นี่ลูก
ว่ามันมีอะไร
นี่ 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 นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวให้น้องเอเธอร์จับนี่นะครับ นี่
มันมีอยู่
นี่ นี่ลูกนี่ นี่แหละครับ น้องเอเธอร์จับเรียบร้อย จริงๆแล้ว มีวัวลูก มีวัว วัวพือๆแหละ พือๆ ไปล้อมรั้วไว้ พือพือภาษาปากยอก็คือว่าเป็นตานะครับ ตาปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยครับ จะเรียกพือพือตานะครับ ส่วนพีพีนี่คือยายนะครับ เป็นภาษาปากยอนะครับ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ ดูครับดูนี่ ได้เยอะแล้วนะ ดูดิ มาแป๊บเดียวครับ ดูครับดู นี่แป๊บเดียวเองนะครับ ไม่ถึง 15 นาทีเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางลงไปข้างนานะครับเมื่อข้างบนนี้เป็นสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดของทางบ้านดอยนะครับ กลางคืนอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าใครหลายๆคนใครติดตามคลิปช่อง YouTube 3T นะครับ ก็จะเห็นงานนาที่ผมมาถ่ายทำนะครับ ถ่ายนะครับ
ลงมาได้
ก็จะมีวิวสวยงามนะครับนู่นตัวหนึ่งลูกไกลๆนู่นเลยนู่นน่ะ
ย่า
สายตาเห็นสายตามันไหม
เห็น
บางตัวมันก็ดื้อนะครับ มันค่อนข้างที่จะจับยากแต่บางตัวก็จับง่าย นี่นะครับ ขอถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
หายไปไหนอ่ะ
นี่
หาย
นี่เลยครับ นี่นะครับ นี่จะให้ลูกสาวจับ ลูกสาวจับง่ายๆเลยครับนี่ใส่เลยค่ะ นี่นะครับ ใส่กันในกระป๋อง ผมเจาะปากมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วก็ปกติผมมีที่ใส่นะครับ เป็นตะแกรงนะครับ แต่ก็หาไม่เจอนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งลูกนี่นะครับ รอสายมองตามัน นี่ลูกนี่ตัวโตเลย
ไหน
นี่ลูก นี่
จับ
เอเธอร์จับง่ายๆอีกแล้วครับ ได้ไหมลูกตะคุบตะคุบ นี่ครับเอเธอร์
ชี้มัน
นี่หลายแต้มเลยนะครับเอเธอร์วันนี้สนุกทีเดียวนะครับ
ไหน
นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ตัวโตนะครับ นี่
ใครจับ
นี่จับเลยลูกน้องจับเลยเอเธอร์จับแล้วครับใส่
โอ้โห
โอ้
เมื่อกี้ใส่หัวผิดอ่ะไม่ได้ใส่หัวฝั่งนี้ไม่ได้ใส่หัว
นี่นะครับดู นะครับ นี่เรามาไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับนี่ได้เยอะนะครับนี่
เดียวแล้ว
กี่โมง
ถ้าเราอยู่เป็นชั่วโมงนี่สงสัยจะได้เยอะครับ
ตัวใหญ่
แต่ว่าโดยการว่าเราแค่เอาไปทำกับข้าวกินเล็กน้อยนะครับ กับการที่เรามาหาพาเด็กๆมาหาประสบการณ์นะครับนู่นอีกตัวหนึ่งครับนู่นมาเดี๋ยวไม่ต้องวิ่งลูก นะครับ หลบ จะหลบตานะครับ ตัวโตนะครับนี่ กางไฟฟ้าเลยลูก จับเลย เธอจับนะครับ โอ้ย
อย่าตกได้ด้วย มันจะฉี่
มา ฉี่แล้ว
ว่าฉี่เรียบร้อย
ไหน ขอโชว์หน่อย โอ้ นี่นะครับ
ฉี่แล้วเรียบร้อย
นี่นะครับ เขียดนะครับ อ่ะ
เพราะมันฉี่แล้วอะ
ใส่เลยครับ ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
โอเค
ฉี่แล้ว ฉี่มันไม่เหม็น
ตอนนี้เราได้เยอะแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะครับ
นี่เยอะไหม
นี่ครับ
ถ่ายดู ดู นี่ เยอะนะ
ตัวใหญ่ด้วย
ก็มี
เยอะทีเดียวครับ ถ้าเรามาเป็นชั่วโมงนี้สงสัยจะได้เยอะครับ โอเคครับ เรากลับบ้านกัน
เราจะลองมาดูครับว่าในกบนี้จะมีกี่ตัว
ไม่เขียด ในนี้มีเขียดกี่ตัว อ่ะ เทเลยลูก
เทเลย
เปิดแล้วเทเลย
อุ้ย อุ้ย
นี่จริงๆ แล้วเราไปไม่ถึงชั่วโมงนะครับเนี่ย
เฮ้ย มันกระโดดไป
โอ้ กระโดด
กระโดดไปสองตัว
โอ้โห ตก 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 ตก